สวัสดีค่ะ สวัสดีกันกับช่องแม่เก๋เกษตรบ้านสวน ใครที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะจ้ากดติดตาม กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้แม่เก๋ในเด้อค่ะ พี่น้องคะมื้อนี้เนาะค่ะพาออกมายามค่ำยามคืนบ่แม่นหยังเด้อค่ะ เหตุด่วนจ้างัวคลอดลูกแบบด่วนๆกันไปเลยค่ะ งัวแม่นี้เนาะค่ะที่แม่เก๋เคยลงคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งเนาะค่ะแม่เก๋บอกว่ากำหนดคลอดของงัวแม่นี้อยู่ที่วันที่สิบห้าเนาะค่ะกุมภาพันธ์อันนี้ก็ได้เลยมาแล้วจ้า จังที่เอ่อที่ผ่านมาเนาะค่ะงัวคอกแม่เก๋ที่เลยกำหนดการคลอดมานี่ส่วนมากจะเป็นผู้เด้อค่ะงัวพี่น้องเป็นคือกันบ่จ้างัวคอกแม่เก๋ถ้าเลยกำหนดมาส่วนมากสิเป็นผู้ค่ะพี่น้องแต่มื้อนี้มาลุ้นกันเนาะค่ะว่าสิเป็นงัวผู้หรืองัวแม่มื้อนี้ก็ได้เลยกำหนดมาแล้วเนาะค่ะสามมื้อค่ะพี่น้องจากมื้อที่หมอเพิ่นบอกว่าจะคลอดเนาะค่ะแต่อันนี้ก็เลยกำหนดมาแม่เก๋ก็ได้ออกมายามกลางคืนเนาะค่ะมาเบิ่งงัวกับพ่อสาลีนี่ล่ะค่ะแต่ก็บ่ได้ได้ซอยออกปานใดดอกค่ะบ่ได้ซอยออกเลยล่ะเพราะว่างัวเจ็บท้องเบ่งลูกออกเองค่ะงัวก็งัวน้อยก็บ่ได้ตัวใหญ่เนาะค่ะมันน่ะเบ่งออกเองเลยค่ะงัวตัวนี้ออกง่ายๆเนาะค่ะลอยออกลูกประจำสำหรับงัวแม่นี้แต่มื้อนี้แล้วเพิ่นก็ได้ออกลูกให้แล้วเนาะค่ะนี่ค่ะพ่อสาลีก็กำลังเบิ่งให้ว่าเป็นตัวผู้หรือตัวแม่ค่ะพี่น้องนี่ก็เป็นสมาชิกตัวที่สิบแปดเนาะค่ะพี่น้องค่ะตัวที่สิบแปดงัวคอกแม่เก๋นี่ค่ะต้อนรับสมาชิกใหม่คลอดออกมาแล้วเรียบร้อยจากที่พ่อสาลีเพิ่นเบิ่งให้เนาะค่ะเอ่อสรุปว่างัวตัวนี้เป็นงัวแม่จ้าการสังเกตงัวจะคลอดลูกเนาะค่ะบ่ยากเลยอาการแรกเลยงัวก็สิย่างห้นค่ะพี่น้องการปวดท้องมันก็สิเป็นคือคนนี่ล่ะค่ะห้นเนาะค่ะย่างอ้วนอัวย่างไปย่างมานอนลงแน่ลุกขึ้นแน่ลุกไปลุกมาบ่ไหวก็ต้องนอนเบ่งเนาะค่ะยกหางนอนเบ่งแค่นั้นล่ะค่ะเฮาก็เริ่มจะรู้แล้วว่างัวจะออกลูกแต่ก่อนที่เพิ่นจะเริ่มปวดท้องมันก็จะมีสัญญาณเตือนมาเนาะค่ะเพิ่นก็จะมีน้ำไหลออกมาก่อนที่จะถึงมื้อกำหนดคลอดเนาะค่ะงัวคอกแม่เก๋สิเป็นแบบนั้นจะมีน้ำเตือนไหลออกมาอยู่ประมาณสองมื้อค่ะมื้อที่สามนี่เตรียมตัวไว้เลยค่ะจั่งใดงัวก็ออกแท้แน่นอนแม่นอีหลีค่ะเท่าที่สังเกตงัวมาหลายๆตัวเนาะค่ะงัวคอกแม่เก๋ออกลูกแม่เก๋ก็จะสังเกตแบบนี้ล่ะค่ะแล้วก็อาการของงัวอีกแบบนึงเนาะค่ะก็คือ นมเพิ่นก็จะคัดเต็มเต้าเต็มไปทุกหัวเลยค่ะนมก็จะใหญ่เต็มเต้าดาดากเพิ่นก็สิลั่นหรือว่าดากลดลงนั่นล่ะค่ะมันก็คือเป็นอาการของงัวที่จะคลอดลูกเนาะค่ะ เบิ่งแม่งัวจ้า เลียลูกเจ้าของแล้วล่ะค่ะ เห็นลูกเนาะค่ะ ฟ้าวเลียไวบ่ค้าน เป็นแม่เก่าเนาะค่ะ แม่นี่เพิ่นก็คงจะรู้นั่นล่ะค่ะว่าต้องเฮ็ดจั่งใดต่อไปเนาะค่ะ ในการเลี้ยงลูก ลูกตัวนี้ของแม่นี่ก็จะเป็นลูกโตที่สี่แล้วล่ะค่ะ ลูกตัวแรกเพิ่นเป็นตัวแม่ ตอนนี้งัวตัวนั้นก็มีลูกออกมาอีกแล้วเนาะค่ะ งัวแม่เพิ่นก็ได้น้องมา งัวตัวที่สองก็จะเป็นตัวผู้ค่ะ งัวตัวที่สามก็ตัวผู้ ตัวนี้ออกมาตัวที่สี่ก็เป็นตัวแม่ให้ก็ยังดีอยู่เด้ค่ะ อย่างน้อยๆก็สลับให้แหน่จักเทื่อก็ยังดีแบบนี้เนาะค่ะ สำหรับมื้อนี้เนาะค่ะแม่เก๋ก็เพิ่งได้มีเวลาเอาคลิปมาลงให้พี่น้องได้เบิ่งเนาะค่ะว่างัวคลอดลูก อันนี้ก็คลอดได้เอ่อตั้งคลอดมาตั้งแต่วันที่สิบแปดเนาะค่ะพี่น้องแม่เก๋ก็เพิ่งจะมีเวลาเอาคลิปมาลงให้พี่น้องได้เบิ่งว่างัวคอกแม่เก๋มีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นเนาะค่ะต้อนรับสมาชิกใหม่ มีงัวขึ้นมาเพิ่มเนาะค่ะตัวที่สิบแปดคลอดวันที่สิบแปดเป็นตัวแม่ค่ะพี่น้อง ความโชคดีกับคอกงัวเฮาเนาะค่ะที่ได้สมาชิกเพิ่มขึ้นมา การเลี้ยงงัวแม่เก๋คิดว่าหลายๆคนก็คงจะอยากได้ลูกงัวนั่นล่ะค่ะ เลี้ยงงัวไว้ก็อยากให้มันได้มีลูกงัวออกมาทุกปีทุกปีเนาะค่ะ การส่งลูกนี่ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งเนาะค่ะในการเลี้ยงงัว งัวแต่ละตัวก็ส่งลูกบ่คือกันบางตัวแม่งามงามเด้ค่ะ ส่งลูกออกมาขี้ร้ายก็บ่อึดค่ะพี่น้องค่ะ แต่งัวคอกแม่เก๋เนาะค่ะก็ก็บ่ได้ถือว่าออกมาขี้ร้ายค่ะก็ถือว่าก็พอใช้ได้ในระดับหนึ่งเนาะค่ะก็บ่ได้ว่างามก็เป็นงัวบ้านๆเฮาธรรมดาเนาะค่ะส่งลูกออกมาได้ส่ำนี้ก็ถือว่าโอเคแล้วล่ะค่ะสำหรับงัวคอกแม่เก๋เนาะค่ะ จากที่รอคอยมาหลายมื้อนับมื้อแล้วมื้ออีกนอนก็บ่หลับค่ะพี่น้องซ้อมเบิ่งตั้งแต่งัวแต่ละมื้อเนาะค่ะ สรุปสุดท้ายแล้วออกมาแล้วก็แบบนี้ล่ะค่ะ นี่ก็เป็นถังน้ำเนาะค่ะแม่เก๋เอาน้ำใส่เกลือค่ะ เกลือบ้านเฮานี่ล่ะเกลือที่เฮากินใส่ปรุงอาหารนี่ล่ะค่ะกำมาใส่ในน้ำเนาะค่ะเพื่อว่าให้งัวได้กินเพื่อที่จะได้ขับน้องงัวออกมาไวๆเนาะค่ะ มันก็เป็นการฆ่าเชื้อหรือว่าการเอ่อไปรักษาภายในของงัวไปนำเนาะค่ะ การกินเกลือเข้าไปแบบนี้นะคะเฮาก็เอาน้ำใส่แล้วก็เอาเกลือใส่ให้งัวเนาะค่ะงัวก็จะกินน้ำได้แบบหลายๆแบบนี้ล่ะค่ะ ให้งัวออกลูกแล้วกินน้ำได้หลายส่ำใดงัวก็จะออกน้องให้เฮาได้ไวส่ำนั้นเนาะค่ะบ่อยากให้เอ่อน้องงัวไปคาอยู่ในท้องบ่ออกมาให้เฮาติดผนังไว้แบบนี้มันก็บ่ดีปานใดเนาะค่ะสำหรับงัวแม่ลูกอ่อนที่ออกลูกแล้วแม่เก๋เคยมีประสบการณ์มาแล้วเนาะค่ะสำหรับงัวที่คลอดลูกแล้วน้องงัวบ่ออก มันก็ต้องให้คุณหมอเพิ่นมาเบิ่งเด้ค่ะบ่แม่นมาปล่อยเลย ให้งัวแบบขับของเสียออกมาเองเฮาก็ต้องซอยเนาะค่ะมียา จากคุณหมอเพิ่นก็สิมาฉีดให้ให้มันขับเนาะค่ะอ่าของเสียที่อยู่ในมดลูกตรงนั้นล้างมดลูกตรงนั้นออกมาเนาะค่ะบ่ฉะนั้นแล้วงัวเฮาก็จะผสมติดยากเนาะค่ะขึ้นได้ยากเนาะค่ะมันก็จะบ่ค่อยสมบูรณ์เว้าง่ายๆว่างัวเฮามันก็จะกลายเป็นงัวที่แบบบ่สมบูรณ์แบบแหมค่ะพี่น้องคะกว่ามันจะติดหรือว่ามันสิเอ่อมีลูกให้เฮามันก็สิใช้ระยะเวลาโดนเนาะค่ะกว่ามดลูกข้างในเพิ่นสิแข็งแรงแบบนี้แหมค่ะ นี่พอสาลีก็นั่งเนาะค่ะนั่งรอรอน้องงัวนะคะพี่น้องก็บ่ฮู้คือกันว่าจะออกมาจักโมงจักยามเนาะค่ะแต่แม่เก๋ก็จะปล่อยให้พ่อเนาะค่ะนั่งเฝ้าน้องงัวอยู่นี่ล่ะแม่เก๋ก็คงจะเข้าบ้านแล้วเบิ่งงัวตัวอื่นค่ะพี่น้องค่ะนอนเบิดแล้วค่ะจักว่าเป็นแนวใดทางนี้ออกลูกบ่ฮู้เรื่องฮู้ราวพากันนอนเบิดค่ะนอนเบิ่งกันเบิ่งงัวน้อยก็พยายามสิลุกแรงเนาะค่ะคือว่านั่นล่ะค่ะการที่เฮาอ่างัวน้อยได้ออกมาแบบนี้เนาะค่ะเฮาก็ต้องซอยเบิ่งเนาะค่ะในช่วงระยะเวลาสองชั่วโมงงัวน้อยต้องได้กินนมเด้อค่ะถ้างัวบ่ได้กินนมนี่งัวน้อยเฮาอาจจะตายได้ค่ะเฮาก็อย่าเพิ่งทิ้งคอกงัวไปเนาะค่ะต้องคอยเบิ่งก่อนว่างัวน้อยสิกินนมได้บ่แม่เพิ่นสิมีวิธีเอานมให้ลูกกินได้บ่ถ้าเอากินบ่ได้เฮาก็ต้องซอยเพิ่นเนาะค่ะแม่เก๋ก็มีงัวหลายตัวก็เคยได้มีประสบการณ์มาหลายๆตัวแล้วเนาะค่ะที่งัวกินนมบ่ได้ก็ต้องเอาเขาเอาลูกเพิ่นเข้าไปกินนมให้ได้เนาะค่ะหรือว่าไปรีดออกมาแล้วก็เอามากรอกลูกงัวซะก่อนเนาะค่ะเพราะว่าน้ำนมแรกน้ำนมเหลืองนี่มันก็คืออ่าเป็นภูมิต้านทานก็คือจั่งคนนี่ล่ะค่ะเด็กน้อยเนาะค่ะกินนมแม่ครั้งแรกนี่มันก็คือภูมิต้านทานคือกันเนาะค่ะเบิ่งบรรยากาศอยู่คอกงัวยามกลางคืนงัวคอกแม่เก๋ก็จะมีไฟเนาะค่ะให้งัวได้นอนบ่มีแมงแบบนี้ล่ะค่ะงัวก็จะได้นอนหลับดีเนาะค่ะกินได้นอนหลับงัวก็จะอ้วนไปนำค่ะพี่น้องค่ะพอแล้วแม่เก๋ก็จะขอปิดคลิปไว้เพียงส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะแม่เก๋ก็จะได้เข้าบ้านแล้วก็จะปล่อยให้พ่อสาลีเพิ่นอยู่คอกงัวไปเนาะค่ะนี่ก็คือคลิปบรรยากาศการคลอดงัวงัวคลอดลูกค่ะพี่น้องคอกของแม่